สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ ในเรื่องของ 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ที่ไม่ได้นัดกันนะ แต่ว่าแพ้พร้อมกันนะต้องบอกว่าแมนยูแพ้ในบ้านนะครับ แพ้คาบ้านเลย ส่วนซิตี้แพ้เละ ในเทรดนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเกมทั้ง 2 คู่เมื่อคืนนี้นะครับ เราเริ่มจากผีหลอกวิญญาณหลอนกันก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกทะเลอีกแล้วนะครับ เมื่อเล่นในบ้านคราวนี้ แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปแบบหมดสภาพนักศึกษาวิชาทหารเลยครับ0-2นะครับ 4 เกมหลังสุดที่เจอกันพาเลซชนะแมนยูถึง 3 เสมอ 1 และไม่เสียประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย แม้แต่เมล็ดเดียว น่าแปลกใจอย่างยิ่งนะครับ แมนยูไม่สามารถทำประตูใส่คริสตัลพาเลซได้ แล้วก็โดนลูกยิงของชองฟิลิปมาเตต้าเป็นตัวตัดสินชัยชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ และนี่คือ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ปี 1983 ที่ยูไนเต็ดไม่สามารถทำประตูคู่แข่งหน้าเดิมเนี่ยได้ 4 เกมติดต่อกันถือว่าย่ำแย่สุดๆนะครับ ขณะเดียวกันพาเลซเองชนะมาแล้วในช่วงหลังเนี่ย 4 นัดจาก 6 เกมหลังสุดที่มาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดน่าตกใจนะครับ และตอนนี้พาเลซแซงหน้าทีมของรูเบนอโมริมขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 12 เคียร์ยูไนเต็ดหล่นไปอยู่ที่ 13 นะครับมาว่ากันถึงแผนเกมของอโมริมกันบ้าง เวลาที่ต้องเล่นเกมรับเนี่ยไม่มีใครเถียงเลยครับว่าอโมริมนั้นวางแท็กติกได้ดีมากในหลัง 3 แต่เวลาต้องเล่นเกมรุกนี่ต้องบอกเลยครับว่าทำได้แย่มากครับบ่มีไกด์จริงๆนะครับแล้วตามตัวเลขสถิติที่หยิบยกกันมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยอโมริมนั้นคุมทัพในบอลลีกคุมสปอร์ติ้งลิสบอน75 นัดแพ้ 6 แต่คุมแมนยู13 นัดในลีกแพ้ไป 7 นะครับแน่นอนลีกมันแตกต่างนะในความเข้มข้นแล้วก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ดีฮะทุกวันนี้ผ่านมากว่า 2 เดือน หลายคนที่เป็นนักบอลยังสับสนตำแหน่ง ยืนกักยืนโต๊ดยืนกันมั่วไปหมดในแนวรุกนะครับ ก็เข้าใจว่าอโมริมเนี่ยจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าผิดไปหมดโดยเฉพาะเวลาการเล่นในบ้านนะครับไม่ว่าการจะปรับแท็กติกใดๆ ก็มีความผิดพลาดนำหน้าอยู่เสมอ ไม่เพียงแต่อโมริมนะฮะนักบอลก็ด้วยเช่นกันนะฮะคือพอเสียบอลแล้วไม่ไล่ จะยืนงงไปประมาณสัก 2-3 วิ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาวิ่งแบบไม่มีจุดหมาย ยังไงก็ต้องรับผิดชอบร่วมนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่า มีตัวเลขที่บันทึกมาน่าตกใจกว่า 130 ปีนะฮะที่บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย13 เกมแรกพวกเขาแพ้ในบ้านเนี่ยนะฮะแพ้รวมกันเนี่ย7 นัดเนี่ยถือว่าแย่ที่สุดนะครับตั้งแต่ปี 1893 นะครับ 1893 อาโมริมคุมทีมในบอลลีก 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 7 7 เนี่ยมาจากการแพ้คาบ้านถึง 5 เกมด้วยกันนะครับ ถึงต้องบอกว่าไม่มีสภาพครับแบบนี้ คือไม่รู้ใครจะไปก่อนกันแล้วนะครับ แต่คนทำทีมเนี่ยนะครับ คนทำทีมจะต้องรับผิดชอบ เพราะว่าอยู่ๆทำเหมือนนักบอลเตะบอลไม่เป็นแบบนี้ เหลือเชื่อและน่าผิดหวัง และยิ่งการมาเสียลิซันโดมาร์ติเนสไปอีกคนหนึ่งนั่นเป็นตัวหลักในการเล่นหลัง 3 และเป็นตัวหลักในการเล่น ไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ตามนะครับ โอ้ต้องบอกว่าท้องฟ้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยหม่นหมองยิ่งกว่านะ PM 2.5 แถวลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวเลขสถิติตอนนี้การแพ้ในบ้านของแมนยูเนี่ยที่บอกว่า 7 เกม 2 เกมเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคของเอริกเทนฮากนะครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 แพ้สเปอร์ 0-3 จากนั้นเนี่ยในยุคของอโมริมก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-3 โดนบอร์นมัธบุกมาถล่ม 3-0 แพ้นิวคาสเซิลไป 0-2 นะครับ โดนไบรตันก่อนหน้านี้ไป 1-3 และล่าสุดโดนคริสตัลพาเลซไปอีก 0-2 นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคอสอนี้น่าตกใจจริงๆนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น คือผมเนี่ย เกิดและโตและดูฟุตบอลมาในยุคที่แมนยูเนี่ยยังไม่เก่งนะ ในยุคของรอนแอตกินสันจนกระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้มีโอกาสทำ4 ปี แล้วรอดก็คือรอดจากเกมเจอคริสตัลพาเลซนี่แหละครับ ก็คือนัดชิงชนะเลิศ FA คัพปี 1990 แบบนัด replay ซึ่งเมื่อคืนนี้ถ้าท่านดูฟุตบอลอยู่นะครับ ก็จะมีคนหนึ่งที่อยู่บนอัฒจันทร์ที่กล้องจับเข้าไปก็คือมาร์คไบรท์ มาร์คไบรท์เนี่ยเป็นกองหน้าที่เล่นคู่กับเอียนไรท์ในเวลานั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในทีมของสตีฟคอปเปลซึ่งเป็นอดีตปีกแมนยูแล้วก็แพ้แล้วต่อชะตาจนทำให้แมนยูเนี่ยครองโลกฟุตบอล ต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เจอพาเลซทีไรเป็นลมทุกที หรือกระทั่งเจอทีมอื่นทีไรในบ้านเป็นลมตลอดสำหรับยูไนเต็ดครับ นี่คือเรื่องของยูไนเต็ดครับ เดี๋ยวเราต่อกันที่เรื่องของผ่าบิ๊กแมตช์ปืนถล่มเรือจม ล่มกลางมหานครลอนดอนแม่น้ำเทมครับ ปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมลุยบนทุกเส้นทางกับรถยนต์ Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทายในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 799,000 บาท ท่านผู้ชมครับว่ากันถึง เกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกและจากนี้นะคู่นี้จะเป็นคู่ปะทะตลอดกาลเลยครับตลอดไปอีกหลายปีเลยนะสำหรับคู่ของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าเมื่อคืนกุนซืออาร์เซนอลเนี่ยรับไปเลยครับผมให้เลย11เต็ม10กับเกมนี้เมื่อนำปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยสยบแมนซิตี้ขาดลอยเละเทะ5-1ในศึกพรีเมียร์ลีก ในเกมที่มหานครลอนดอนเนี่ยครับ เกมนี้ ก่อนเกมมันชัดเจนว่าอาร์เซนอลนั้นจะต้องชนะเพื่อไล่ตามลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์ และชนะแบบนี้เนี่ยยิ่งกว่าการได้3คะแนน ยุทธวิธีก็คือการ press บนคือหัวใจเลยครับ สู่การได้เปรียบตั้งแต่2นาทีแรกที่ออกนำ แผงกลางเล่นหนักแย่งบอลดุดัน พร้อมกับเข้าบอลถึงลูกถึงคนเมื่อคืนผมชอบโทมัสปาเตสุดๆนะครับดีมากนะครับประสบการณ์ของเขาแล้วก็ทำให้ตัวของมาร์ตินโอเดการ์ดกับเดคแลนไรซ์เนี่ยเล่นสบาย ยุทธวิธีอาร์เซนอลอย่างที่บอกนะครับเรื่องของการ press นี่สำคัญแล้วก็การกลับมาจากการถูกตีเสมอแล้วยิงได้ถึง4เม็ดติดๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่จะเกิดขึ้นกับเกมใหญ่แบบนี้นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยชนะได้เพราะว่าเล่นตามแผนหน้ากระดานที่โค้ชวางมาโค้ชสั่งให้ชิงเหลี่ยมบอลแรกก็ทำได้โค้ชสั่งให้จั่วก่อนเข้าก่อนก็เข้าได้สถานการณ์ตัวต่อตัวทำได้ดีพวกเขามีมาตรฐานมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่จุดหนึ่งที่มันชัดเจนครับนั่นก็คือ แผงมิดฟิลด์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเมื่อคืน 4-1-4-1 ก็จริงแต่5คนที่อยู่ข้างบนเนี่ย เล่นเกมรุกล้วนครับก็จะมีแบร์นาโดที่ถอนลงมาแล้วดันไปบวกกับมาติอุสนูเนสเติมก็ไปคนอีกมันก็เลยยิ่งทำให้ทีมเนี่ย ตัวหลังตัวรับน้อยลงนะครับ แล้วการผิดพลาดส่วนบุคคลเสียประตูเร็วก็ไปอีกนะครับจุดหนึ่งผมมองว่าแพ้ที่กลางไม่ใช่ว่ากลางไม่ดีแต่กลางตัวน้อยกว่านะครับแล้วก็โดนเข้าแบบ double ตลอดนะครับโควาชิชเนี่ย ไม่ได้เลยครับเพราะว่าได้แต่ปั้นเกมขึ้นมาแล้วข้อหนึ่งก็คือเป๊ปเนี่ย เล่นบอลในสไตล์ตัวเองไม่ได้อ่านคู่แข่งว่ากลางฝั่งนั้นเนี่ยมันแข็งโป๊กเลย แล้วเขาไม่ได้แก้พยายามที่จะให้ นูเนสขึ้นไปเติมเพื่อที่จะเพิ่ม จำนวนผู้เล่น ในแนวรุกแต่ผู้เล่นในแนวรับและแดนกลางไม่ได้เพิ่มยิ่งน้อยลงเสร็จเลยนะครับโดนเด็ก ยิงอีก2คนที่ต้องบอกว่าเป๊ปเนี่ยคาดว่าคงจะตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเครียดผมขึ้นแน่เลยนี่เป็นครั้งที่2นะในอาชีพของเป๊ปนะฮะที่เขาเสีย5ประตูในเกมเดียวนะครับเมื่อคืนโดนเด็กยิง2คนก็คือเอธานแวนเนรี่ในวัย17ปี318วันแล้วก็ไมล์ลูอิสเคลลี่ในวัย18ปี129วัน ถือว่าเป็น ครั้งแรกด้วยที่มีนักฟุตบอล 2 คนที่อายุ 18 หรือว่าต่ำกว่าเนี่ย ยิงให้ทีมทีมเดียวกันในเกมเดียวกันนะฮะ มันไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนปี 2007 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันทำได้ในการเจอฟูแล่ม ตอนนั้นเนี่ยเจมส์วอนกับวิกเตอร์อนิเชเบ้นะครับเป็นคนที่ยิงได้ ประเด็นก็คือไมล์ ลูอิสเคลลี่เนี่ยพอยิงประตูได้แล้วเนี่ย ถ้าดีใจเลียนแบบเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าจอมานบูของเรือใบเลยนะฮะหลายคนอาจจะจำได้หลายคนจำไม่ได้แล้วครับการเจอกันนัดแรกเมื่อตอนต้นซีซั่น คู่นี้เสมอกัน 2-2 ปรากฏว่ามันมีการปะทะคารมกัน ระหว่าง ฮาแลนด์แล้วก็บรรดาผู้เล่นอาร์เซนอลแล้วไอ้หนูลุยส์เคลลี่เนี่ยเหมือนจะเข้าไปห้าม อ่านปากกันออกมาฮาแลนด์บอกว่าเฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ <laughs> เหมือนกับ เฮ้ยเอ็งอ่ะใครประมาณอย่างนี้นะครับ สุดท้ายแล้วตอนนี้เชื่อว่าน่าจะทราบแล้วล่ะว่าไอ้หนูคนนี้เนี่ยคือใครนะครับถ้าดีใจนั้นแล้วก็ต้องบอกว่า133 วันต่อมาไอ้หนูคนนี้เนี่ยมาหลอกหลอนฮาแลนด์คืนและท่าดีใจโอ้แสบจริงนะครับแสบจริง สำคัญก็คือซิตี้เนี่ย การพ่ายแพ้ครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่แพ้แบบนี้มันจะยอมรับได้หรือเปล่า กองกลางยับมากแก้ไม่ไหวนะครับ แล้วตอนนี้อาร์เตต้านี่ไม่แพ้เป๊ปมา4เกมและทำให้โอกาสที่จะ พลิกกลับแบบบ้าเลือดในแบบเรือใบสไตล์นะจบลงแล้วนะครับสำหรับโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลถล่ม 5-1 แสดงให้ทุกคนเห็นครับว่า พวกเขาทำให้ซิตี้เนี่ยเสียแชมป์ ในปีนี้ และแสดงให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาเนี่ย จะทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะฮะ ทีมจากลอนดอนเหนือตอนนี้ไม่แพ้ใครมา 14 นัดในพรีเมียร์ลีกตามหลังลิเวอร์พูล 6 คะแนนแม้จะเล่นมากกว่า 1 เกมนะฮะโอ้โหแต่ตอนนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับและนี่คือภาพรวมนะฮะแล้วก็ shot selection ต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 2 ทีมจากเมืองแมนพังทั้งคู่นะครับแล้วฮะอย่าลืมโอ้แล้วก็2ทีมเมืองแมนพังทั้งคู่แล้วแพ้ทีมจากเมืองเหลืองเลยล่ะเมืองหลวงทั้งคู่ด้วย <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณสำหรับการติดตามครับเรื่องราวของกีฬาระดับโลกฟุตบอลระดับโลกติดตามได้ที่นี่BeeLamsingTVดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกมีเหลืองแล้ว ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย